วันนี้เรามาดูกันนะครับ หลังจากที่ <coughs> ตัดยอดแล้วนะครับ มันจะแตกออกมา เป็น กิ่งใหม่นะครับ เพื่อที่จะแยกเป็นสองกิ่ง ตามที่ คลิปแรกที่ ตัดยอดไปแล้วนะครับ โอ้โห ไม้หลักที่มาตัดครั้งแรกนะ ไม้ไผ่ปลวกกินนะ ตรงรากมันเลย ไม่รู้ว่ามันจะกินราก องุ่นหรือเปล่านะ ฟางที่กลบไว้ก็เป็นปุ๋ยแล้วนะ เดี๋ยวต้องหาฟางใหม่มากลบอีกครับ ย่อยสลายง่ายนะครับ นะครับ เราก็จะทำการตัดหนวด มันตัดมือนะมือมัน ตัดทิ้งนะ เพื่อไม่ให้ อาหารมาเลี้ยง จะทำให้การเจริญเติบโตช้านะ ตัดทิ้งหมดนะ ภาพไม่ชัด ซูมไม่ได้ ตัดเองถือกล้องเอง ถ่ายเองก็เลยโฟกัสไม่ค่อยได้
ตามทิวเขาที่ยาวเหยียดฟ้า
ตัดทุกหนวดเลยนะครับ
หมู่ปลาลำธารใส
ตัดหนวดออกแล้วก็ใช้เชือกผูก
หมู่มด
เพื่อที่จะยึด กิ่งกับ เชือกที่เรา ตึงไว้นะ
จากหลัง
ให้มันไปตามเชือกนะ
ใจฝากฝัง
ตัดนะ
ฝากเจ้าไว้
ตัดทิ้งหมดแล้วครับ
แผ่นดิน
ยอดเห็นไหมยอดที่มันแตกขึ้นมาใหม่ครับ นี่ครับที่เห็นอยู่ ไม่ได้โฟกัสนะ มัวแต่ตัดเนี่ย
เคยนอนสะท้อนอุ่นกายมองยอดไม้เมื่อยาม
นี่อีกกิ่งฝั่งหนึ่งนะ
ปรีกิ่งรวงเป็นพวงพุ่ม
กิ่งฝั่งนี้ก็ตัดออกหมดแล้ว ยอดเห็นยอดนะครับที่มันแตกขึ้นมาใหม่ หลังจากที่ตัดยอดไปครับ
น้ำที่ไหล หลั่งลงจากดอย
แล้วก็ทำการแกะตา
ไปสู่ท้องทุ่ง
ตาพวกนี้สามารถที่จะให้ ดอกก็ให้ผลได้นะครับ แต่ต้องเอาทิ้งก่อนนะครับเพื่อที่จะเลี้ยงลำต้นก่อน สร้างยอดขึ้นไปให้มันยาวตามต้องการ
เคยแย้มเบิกบานสนุก สนานท่ามกลางพ้องเพื่อนเคยพูดเตือน
เด็ดทิ้งหมดครับ ไม่เอาไว้
และสนทนา
เราจะไปเอาไว้ตอนที่เราต้องการ ที่จะให้มันออกผลนะ
เจ้าเคยฝันถึงวันที่ดี มาบัดนี้มิอาจพบหน้า
ช่วงนี้ก็จะเลี้ยงลำต้นอย่างเดียวนะสร้างยอดใหม่
อยู่ใกล้ตาแต่แล้วไกลต
เรา เอาพวกนี้ทิ้งหมด
แผ่นดิน ที่หอม
ทุกตาเลยนะครับ
แผ่นดิน
เราจะแกะออกให้หมด
ที่ตรอง จะกอดจะไว้ ยังไง อุ่นกัน
แกะออกให้หมดแล้วครับ ตาพวกนี้ ไม่เก็บไว้สักกิ่ง
รักจะไว้ ยังไงอุ่นกัน ฝันและฝันให้ไกลที่สุด
เด็ดออกเลย
เจ้ามนุษย์จะหวังสิ่งใด
เล็บมือก็จะดำๆหน่อยครับ
รักจะไว้
คนสวนครับ
ยังไงอุ่นกัน
ต้องลุยถ้าทำการเกษตรถ้าไม่
ฝัน
มือไม่คลุกดินก็ไม่ใช่
และฝัน ให้ไกลที่สุด
เกษตรกรแล้วครับ พันธุ์องุ่นที่ผมปลูกก็จะมีแบล็กโอปอลนะครับคาร์ดินัลบลู
เจ้า มนุษย์ จะหวังสิ่งใด
นะครับเฟมอีกพันหนึ่งครับ หลังจากเสร็จแล้วก็จะทำการกินกาแฟนะครับ ออกไปหายิงนกตกปลาคล้องกระป๋อมไปเรื่อยเลยครับผม สวัสดีครับ